สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ โอ้ลูกลังงามขนาดเนาะ โอ้ได้การเลยลูกลังนี่ได้การ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาซื้อลูกลังกับทีมงาน เสียสาครับนะครับ ควบคุม control โดยจานตู้ครับ มาเจอรถทีมงานยุทธนาครับเสียลีดครับนะครับ นะครับ อยู่กับเจ้า พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดครับ ลูกลังสวยๆครับ ครับอุ้มมา เต็มบุ้งกีเลยครับนี่ครับ ก็ทีมงานยุทธนาก็หยุดหนึ่งวันครับ วันนี้ไม่ได้วิ่งครับ ก็เลย ล้างรถพอดี เท่าแก่โทรมาว่าจานตู้ตักครับก็เลย รถแห้งก็เลยมาเอาลูกลังครับประมาณสี่เที่ยวครับ ถ้างานไม่งอกขึ้นมา ครับ ลังสวยๆช่ำๆเลยครับ นี่ครับ ล้างรถครับเมื่อเช้า น่าจะเต็มไว้อยู่ครับ เพราะว่าเป็นรถใหญ่ตักครับ รถดำก็เพิ่งเห็นสองคันครับ ก็น่าจะมาเรื่อยๆครับ มาอีกแล้วหนึ่งคันครับนี่ครับ รถดำ ใส่ห้าปุ้งกีหกปุ้งกีรู้เรื่องครับ เสียแดงครับคันนี้ มาจากท่าพนมครับคันนี้ นะครับรถเสียลีด เต็มแล้วครับเสียลีด ไปแบบสบายๆครับ หลังสวยๆครับ ลงเสย ลงเสยนี่ จากรถแล้วมันนี่ ไปครับคิวเราครับทีนี้ นะครับจันตุ ไม่ค่อยเห็นแมคโครครับ ฝั่งนี้ดีกว่าครับ นะครับลงมาดูข้างล่างครับ นะครับ จักเที่ยวแล้วมานี่ <laughs> นะครับ หาตะมาเขาก็ได้ หาตะมาเที่ยวแรก โทรหาเพิ่นเมื่อเช้านี่ปิดเครื่อง มาจะเบิ่งหมอลำเด็กว่าซั่น
บ่ค่อยหลาย
เด้หมอลำอยู่นาเลียงนี่จ้ะ แม่นเมื่อคืนนี่ เพิ่งล้างรถเสร็จครับ นึกว่าจะไม่ได้วิ่งแล้วครับวันนี้ อุ้มแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ
ไอ้ของปีไก่ยังใหม่
คันนี้ละ ซีนกระบอกตัวเทิงมันหัวเลยสะ อาบขี้ฝุ่นตลอด
เนื้อตัวเด็กผมว่า
มันฮ้อนมันฮ้อน
ปั๊บแห้งโคตรเร็วโคตรมันละฮอดนะ ปกติเขาบรรทุกเร็วกว่านี้นะ ต้องไปเรื่อยๆ
อันนี้ปานโกเบเนาะเร็วปานโกเบเห็นบ่ เร็วปานโกเบ
โอ้ยแท็กหัวหน้าเว้ยบอกเขาได้เด้อหัวหน้าที่บอกว่าเด้อ ได้ที่ทางเลยเด้อ
ฮะ ไอ้คือแท้ ข้างหน้าเลย ครับเต็มแล้วครับ เอาอีกสิ ฮะ
โอ้ยบริษัทแตก บริษัทแตกงานหากิน
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ